ตามที่หมวยบอกไปก็น่าจะ อาจจะต้องพักอีกระยะหนึ่ง
อืม
ค่ะแต่ว่าเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวรออัปเดตจากทางพี่หนุ่มอีกทีนะคะ
อืมอืม
ค่ะ
งั้นขออนุญาตถามน้ำเสียงพี่หนุ่มเป็นยังไงบ้างครับผม
น้ำเสียงเมื่อเช้าใช่ไหมคะก็ ก็ยังโอเคแต่ว่าก็จะ ไม่ได้สดใส
อ่า
แบบที่เราคุยกันเวลาโทรไป ปรึกษางานทุกวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าอ่า อ่าเพราะว่าพี่หนุ่มเขาจะเป็นคนที่มีความกังวล
ค่ะ
แล้วก็ พลันขี้หน่อยนิดนึงกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับเขาเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพอะไรอย่างนี้
ค่ะ
อืม
ค่ะหมวยก็ได้ก็คือ ฟังแกแล้ว ก็พยายามใช้เวลาให้ไม่เยอะขอเก็บรายละเอียดที่แกบอก
อ่าอ่าอ่า
ค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วก็อยากให้แกพักผ่อน
เออเออ
แล้วก็พอวางสายก็มีพิมพ์ไปก็พี่หนุ่มพักผ่อนนะคะขอให้หายเร็วๆ
อืมเป็นห่วงแกไหมเพราะว่าด้วยความที่แกทำงานหนักทุกวันแล้วก็
ค่ะ เป็นห่วงค่ะเป็นห่วง เป็นห่วงค่ะ
อืม
พี่หมวยเคยมีเตือนไหมว่าพี่หนุ่มพักบ้างนะอะไรอย่างงี้เคยมีไหม
หมวยเป็นคนบอกว่าพี่หนุ่มห้ามลา
อ๋อ
เออหนักหมดเลย
<laughs> รู้สึกผิดเลย
พีคมาก
พี่หนุ่มห้ามลา
อืม
เออเออ
พี่หนุ่มอย่าหายไปนะ
เออ
หายไปแล้วใจไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เออ
อ่าเออ
เพราะว่าเหมือนหายไปแวบหนึ่งแบบชาวเน็ตเขาก็ตามแล้วคอม
ตาม
ใช่
เมนต์ตามแล้ว
เลย
ใช่ใช่
พี่หนุ่มหายไปไหน
ใช่ค่ะ หมวยแหละไม่ค่อยให้พี่หนุ่มลา
อ๋อ
ค่ะแต่ว่าพอช่วงหลังก็บางทีแบบเห็นแกทำงานหนัก
อืมอืมอืม
มากๆอะค่ะแล้วก็คือ3 โมงบางทีแกก็มีโหนกระป๋องต่อ
อ่าใช่
แล้วก็พี่หนุ่มยังมีอัดรายการต่ออีกนะคะ
ต้องมีรายการสดตอนเย็นอีก
มีรายการแล้วก็พี่หนุ่มก็ยังมีงานบริหารของแกมี ถ่ายโฆษณามีงานของพี่หนุ่มเยอะอะค่ะ
อ่า อ่า
ก็ได้เห็นเลยว่าแกเป็นคนที่พลังเยอะมากแล้วพี่หนุ่มทุ่มเท เกินร้อย
อ่า
ในการทำงานนะคะ
ไม่งั้นพี่หมวยที่ขออนุญาตถามมันเป็นสิ่งที่เขานัดมาแล้วใช่ไหมครับว่าจังหวะนี้ที่จะต้อง พบแพทย์ไม่ได้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นโดย
อุบิเหตุ
เออ
ไม่ หมวยเพิ่งทราบเลยค่ะ
จริงจริงจริงๆพวกอัปเดตมีการได้อัปเดตอากงอาการอะไรกันแบบนี้ไหมคะก่อนหน้าเวลาทำรายการ
ค่ะ
ทำงาน
คู่กันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เขาได้บ่นให้ฟังไหมครับ
แล้วก็แบบเรื่องสุขภาพเป็นเนี่ยเป็นตรงนี้ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ก็ไม่ แกก็จะมีบางครั้งพี่นอนตกรู้สึก
อ่า
อ่า
ปวดคอ
ปวดคอแล้วก็เป็นกรดไหลย้อน
อะไร มีปวดคอนิดหน่อย
ค่ะ
ค่ะก็ไม่ดูแกแข็งแรงนะคะค่ะครั้งนี้ก็เพิ่งได้ทราบจากเมื่อเช้านี้เลย
ก็คือทราบพร้อมกับ
ที่แกโทรมา
ทุกคน
คนเลย
หมวยแกโทรหาหมวยประมาณ7:20
อืม
ได้ค่ะเมื่อเช้านี้แล้วก็เข้าก็คือบอกในรายการเที่ยงวันทันเหตุการณ์แล้วก็โหนกระแสเพราะว่าคนก็ถามมาเยอะ
อื
ค่ะ
แล้วพี่หนุ่มรับทราบไหมครับว่าหลายคนเป็นห่วงกับการที่
โอ้แกทราบ
พี่หนุ่มหายไปจากหน้าจอ
แกทราบค่ะเพราะว่าอย่างทุกครั้งที่บางที พี่หนุ่มไปขับรถใช่ไหมคะพอกลับมาก็จะบอกเลยว่าโอ้โหทุกคนถามหาพี่หนุ่ม
อ่าอ่าอ่า เออ
ตั้งแต่วันแรก
อื
ค่ะ
ม จริงๆด้วยความที่เรานั่งคู่กับพี่หนุ่มมานานแล้วพอมันเกิดเหตุการณ์อุบิเหตุขึ้นมาอย่างเงี้ยพี่หมวยรู้สึกยังไงบ้างมัน เราต้องเจอเขาทุกวันแต่พออยู่วันหนึ่งเขาอ่ะลางานไปยาวนานเออ
ก็คือ อ่านข่าวกับพี่หนุ่มเหมือนกับว่าเราสามารถ ทิ้งตัวได้เลยอ่ะคือ อะไรที่มันจะสุ่มเสี่ยงแกก็จะแบบอย่างสมมติสคริปต์ข่าวอันนี้แบบแกจะเอามือบังหมดตรงนี้ไม่ต้องอ่าน
อืม
หรือคือเวลาที่ทำงานกับแกจะรู้สึกว่า มันปลอดภัย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ การอันไหนที่ควรพูดอันไหนที่ไม่ควรพูดแกจะบอกเลยนะข่าวนี้ห้ามอย่างนี้นะข่าวนี้ต้องเสนออย่างนี้เรารู้สึกว่าเราทิ้งตัวได้เลยคือปลอดภัยแกจะคอยระมัดระวังให้ตลอดว่าอันไหนที่มันหมิ่นเหม่เราพูดแบบนี้ไม่ได้เดี๋ยวเขาฟ้องเราได้ แกจะคอยบอกคอยเตือนตลอดค่ะว่าข่าวนี้ต้องไปอย่างนี้ต้องไปโทนนี้ ซึ่งเวลาที่แกไม่มาค่ะเราก็ จะรู้สึกใจไม่ค่อยดีหมวยบอกพี่หนุ่มตลอดค่ะว่าเวลาพี่ไม่มาเราใจไม่ค่อยดี
อ่าอย่างพอพี่ไม่มา <laughs> เรารู้สึกไงไม่มาโดนไปแล้วหนึ่งคดี
ค่ะก็ อันนี้พี่หนุ่มก็ช่วยอยู่นะคะทางช่องก็ช่วยอยู่ก็เนี่ยแหละค่ะถึงอยากให้พี่หนุ่มมาทำงานทุกวันเพราะว่าทำงานกับพี่สบายใจ
เออเออ เออ
มากๆแล้วก็รู้เลยว่ามันปลอดภัยมันเป็นที่ที่ปลอดภัยมากๆเราไม่ต้องกลัวเลยว่า หรืออันไหนที่เราพูดแล้วมันไม่ดีแกก็จะแก้ให้เลยพี่หมวยพูดอย่างนี้ไม่ได้ไม่ได้นะอันนี้ความหมายไม่ใช่อย่างนี้นะ
อืม
พี่หมวยเข้าใจแบบนี้อะไรเงี้ยแกก็จะช่วยแก้ให้
อืม
รู้เลยว่าพี่หนุ่มเป็นคนที่ทำงานหนักมากค่ะเพราะว่าอย่างหมวยไปแทนพี่หนุ่มก็แค่อาทิตย์นี้แต่ว่าที่ผ่านมาคือพี่หนุ่มทำตลอด
อืม
แล้วก็คือพอจบจากเที่ยงวันทันเหตุการณ์นะคะพี่หนุ่มไปนั่ง รายการหมวยเข้าประมาณ 11:20 แล้วก็บางวันที่พี่หนุ่มทำเรื่องยาวๆพี่หนุ่มก็จบต้องแบบบางทีเกือบ 3:30 ซึ่งได้เห็นว่าพี่หนุ่มเป็นคนที่พลังเยอะมากแล้วก็ทำงานหนักมากอย่างของพี่หนุ่มคือเจ้าของรายการพี่หนุ่มคือต้องแบบทุกอย่าง
สี่ อืม
ค่ะทั้งเรื่องภาพเรื่องแขก
ข้อมูล
ข้อมูลทุกอย่างอะค่ะอย่างหมวยไปทำงานแทนพี่หนุ่มก็ทีมงานก็จะช่วย support แต่ของพี่หนุ่มหมวยเข้าใจเลยว่าเวลาที่พี่หนุ่มนั่งตรงนู้นคือ ทุกอย่างโฮทุกอย่างทั้งภาพทั้งจังหวะของรายการลำดับของแขกรับเชิญจะต่อสายช่วงไหนยังไงพี่หนุ่ม
อืม
ได้เรียนรู้จากพี่หนุ่มเยอะนะคะเวลาที่พี่หนุ่มทำแล้วหมวยก็นั่งดูอยู่ก็จะเห็นว่า คือเหมือนแกวางแผนทุกอย่างลำดับอารมณ์ของคนคือจังหวะของภาพจะต้องได้จังหวะของโฟนอินจะต้องได้ในจังหวะนี้เพื่อให้อารมณ์ของคนไต่ขึ้นไป แล้วมีจุดพีคตรงนี้แล้วจะทิ้งไว้เบรกได้ยังไงนะคะก็จะเป็นพี่หนุ่มที่ทำให้บรรยากาศของโหนกระแสเป็นรายการที่สนุกแล้วก็น่าติดตามคือหมวยไปทำก็แบบยิ่งทึ่งในความสามารถของพี่หนุ่มนะคะซึ่ง จัดรายการทุกวัน
อืม
ค่ะ
ครับผม
ก็จะเป็นอย่างที่หมวยได้บอกไปในเที่ยงวันทันเหตุการณ์กับโหนกระแส
อืม
ค่ะแล้วก็นอกเหนือจากนั้นอาจจะต้องรอทางพี่หนุ่ม ค่ะ
อืมเพราะผมเหมือนว่าไป ขึ้นศาลอะไรเงี้ยแต่ว่าอันนี้คือทั้งอาทิตย์เลย
ค่ะ
อืม อย่างอาการล่าสุดพี่หนุ่มเป็นยังไงบ้างพี่หมวยได้อัปเดตยังไงบ้างครับวันนี้
ก็ อย่างที่อัปเดตไปในรายการหมวยก็คือได้ทราบแค่นั้นค่ะหลังจากนั้นก็ยังไม่ได้มีอัปเดตอะไรมาค่ะเดี๋ยว
อ่า
เจออีกสักรอบได้ไหมเจออีกสักรอบได้ไหมว่าตอนนี้เขาเป็นอะไร
ถ้ามีอัปเดตอะไรแล้วเดี๋ยว
เป็นนิ้ว
อาการ
อาการ
ค่ะ
พี่หนุ่มอะไรเงี้ยค่ะ
อยากให้รอ
อ๋อ
ทางพี่หนุ่มแล้วก็
อ่า
จะลองดูทางโซเชียลมีเดีย เผื่อ
อยากให้พี่หนุ่มพูดเองอืมไม่งั้นพี่หมวยอย่างในแต่ละวันที่พอเราจัดโหนกระแสเสร็จแล้วพี่หนุ่มเขา
ใช่ใช่ค่ะ ค่ะ
มีโทรมาให้กำลังใจยังไงบ้างเพราะว่าเทปที่ผ่านมา5 วันมันหนักทุกวัน
ค่ะ ก็ ในรอบนี้อะค่ะหมวย ไม่ได้ โทรไป รบกวนแก
อืม
ค่ะคิดว่าอยากให้ แกได้พักค่ะแต่มีแกโทรมาหาหมวยช่วงเช้า
อืม อืม
เช้าของวันนี้แต่ว่าถ้าเป็น อย่างครั้งก่อนๆอย่างเงี้ยค่ะบางครั้งก็จะโทรไปถามพี่หนุ่มว่าเอ๊ะวันนี้ต้องก่อนจะทำรายการก็จะโทรไปปรึกษาแกว่าวันนี้ต้องยังไงดีเราจะต้องไล่เบรกยังไงเบรก1เบรก2เบรก3เราควรจะคุยกับแขกท่านไหนก่อนดีทิ้งอะไรไว้ในออนไลน์
อืม
แล้วก็บางทีพอทำเสร็จอะค่ะก็จะมีบ้างที่ถามแก ก็โทรไปถามบางทีก็จะบอกแกว่าวันนี้หมวยรู้สึกว่า ยังทำไม่ค่อยดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มีแกก็จะให้คำปรึกษา ค่ะหรือว่าบางที บางเทปแกก็จะโทรมาก่อนเข้ารายการ
อืม
เองเลยโทรมาบอกว่าวันนี้ต้องไปแนวนี้วันนี้ต้องอย่างนี้ค่ะแกก็น่ารักกับหมวยมากๆแล้วก็ใจดีกับหมวยมากๆแล้วก็แกก็เป็นห่วงงานมากๆอะค่ะ
อืมอย่างเมื่อเช้าพี่หนุ่ม
อย่างเมื่อเช้าที่เขาโทรมา
ที่โทรมา
เอาเท่าพี่หมวยเอาเท่าที่พี่หมวยเล่าได้
แล้วก็แจ้งข่าว
ก็ เมื่อเช้าที่พี่หนุ่มโทรมาก็มีการโทรมาอัปเดตแล้วก็พี่หนุ่มก็อยากให้หมวยบอกกับท่านผู้ชมในรายการทางเที่ยงวันแล้วก็โหนกระแสที่ถามพี่หนุ่มมาหลายวันนะคะแกก็บอกว่า
อืม
น่าจะเป็นวันนี้แล้วล่ะ
เออ
ที่น่าจะต้องบอก
เออ
ท่านผู้ชมค่ะหมวยก็ได้อัปเดตไปตามสิ่งที่พี่หนุ่มได้บอกแกก็ไล่เลียงว่าเป็นยังไงก็ได้คุยกับแกช่วงสั้นๆนะคะแล้วก็จริงๆแล้วแกก็ยังเป็นห่วงงานของ LINE MAN วันนี้นะคะแกวางสายไปเสร็จแล้วแกก็โทรกลับมาอีกว่าเนี่ย
อืมอืมอืม
พี่ก็ต้อง แบบไม่สามารถที่จะไปงานได้จริงๆแล้วตอนเย็นก็มีงานสำคัญก็หมายถึง
อืมอืม งานนี้
งานนี้นะคะที่พี่หนุ่มเป็นพรีเซนเตอร์
อืม
ค่ะ
อืม